สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรคหน้าของดิสเบรก Yamaha Filano แน่นอนครับ อย่างแรกที่เราต้องไปซื้อมาก็คือตัวผ้าเบรก อันนี้เป็นของยี่ห้อ Kevlar ปกติผ้าเบรกก็จะใช้ร่วมกัน Filano Fino Spark หนึ่งสามห้าใช้ร่วมกัน ผมซื้อมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสเปลี่ยนสักทีหนึ่ง จะเห็นว่าตอนเนี้ยผมเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ผ้าเบรกน่าจะหมดเนาะ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้บล็อกเบอร์สิบสองเบอร์สิบเบอร์แปดครีมปากแหลม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการขันน็อตยึดปั๊มเบรกออกก่อน วันนี้ผมใช้ตัวบล็อกเบอร์สิบสองแล้วก็ใช้ด้ามขันฟีน้ำกอกแกก สองหุน ข้างหน้ามันตัวเล็กๆนะครับ ก็จะออกง่ายๆ นี่อีกตัวหนึ่ง เอาครับพอดีบางขั้นตอนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยหมดแล้ว เมื่อกี้จังหวะที่ผมถอดน็อตสองตัว แล้วก็ดึงปั๊มเบรกนี้ออกมาไม่ได้ถ่ายคลิปละเอียดไว้ ก็ขอให้รู้ว่ามันไม่มีน็อตอะไรมายึดเพิ่มเติมนะครับ มีแค่น็อตสองตัวนี้แหละสำหรับ Yamaha Filano นะ แต่หากเป็นรุ่นอื่นนะครับ อาจจะมีน็อตตำแหน่งอื่นด้วย ขอให้เช็คแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น อันนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสภาพข้างในกันก่อน อันแรกเรามาดูดิสเบรกก่อน มันเป็นรอยดำๆแต่ก็ไม่ถือว่าถูกกินนะพอถอดมาปุ๊บมันก็จะมีตัวน็อตตัวนี้ที่ทำหน้าที่ในการล็อกตัวชุดนี้ไว้ เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆ คนที่ออกแบบกลไกสลักล็อกนี่ผมว่ายอดเยี่ยมเลยนะ เพราะว่าข้างในนะครับมันเป็นแค่กลไกสลักล็อกกันไปล็อกกันมาเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นลักษณะนี้ สิ่งที่เขาทำก็คือให้กลไกต่างๆ มันประสานงานเข้าด้วยกันอยู่ในร่องแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าผ้าเบรกถอดออกมานะครับ หลังจากที่เราถอดอันนี้ออก มันก็สามารถดึงผ้าเบรกออกมาได้ เหมือนกันมันก็มีแค่สลักตัวนี้ล็อกไว้แล้วก็ออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวลักษณะแล้วปั๊มเบรกมันทำงาน มันก็จะดึงเงี้ยออกมา นี่โหสกปรกมากเลย เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปล้างไปอะไรผมมาดูผ้าเบรกหน่อยว่าตัว mark มันเป็นไงบ้างเนี่ยมันสึกไปจนทั้งถึงตำแหน่งที่ mark ไว้แล้ว เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รอยดำๆบนดิสก็ถึงเวลาเราต้องเปลี่ยน ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะไปล้างข้างในนี้ก่อนครับ ผมก็ทำความสะอาดไปบางส่วนแล้ว แต่ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาก้านเนี่ย เราน่าจะถอดมา ทาจาระบีด้วย วิธีการถอดตัวก้านตัวนี้ก็ง่ายๆครับ หาค้อนยางหรือผมมีไขควงเนี่ย ไขควงที่เป็นด้ามยางเนี่ย ทุบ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  มันก็จะได้ไอ้ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวเราจะ จัดการทำความสะอาด แล้วก็ใส่จาระบีให้กับก้านตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ ล้างคราบสกปรกออกไปแล้ว จะเห็นว่ามีบางจุดเนี่ยยังเป็นส่วนของสนิมอยู่เสื่อมสภาพตามการใช้งาน ส่วนประกอบที่ออกมาก็จะมีนี่ครับ การล็อกตัวหนึ่ง สปริงกดสำหรับร่องตัวนี้เวลากดกามเบรก แค่นี้เนี่ยเมื่อกี้พอดีช่วงที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็คือส่วนของลูกสูบ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมถอดออกมาทำเองนะโดยที่เราไม่เคยถอดนี้มาก่อน ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวลูกสูบตัวเนี้ย เวลามันออกมานะ ถ้าเกิดเราเอาตัวแผ่นเบรกออกกันเนี่ยแล้วเราไปกดกามเบรกที่แผ่นเนี่ยลูกสูบมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเทคนิคในการดันมันเข้าไปเนี่ยโหมันแข็งมากเลยนะแข็งมากเลยดันก็ไม่เข้า พอดีมีช่างขวัญ ช่องช่างซ่อมมอไซค์ บ้านนอกเขา บอกผมว่า เอางี้ที่พี่หาผ้าเบรกเก่าใส่ไป แล้วก็เอาเหล็กงัดยางมากด ระหว่างที่กดเนี่ยก็บีบกามเบรกข้างบนด้วยก็จะทำให้ลูกสูบเนี่ยเข้าไปข้างในได้โอ้โหถ้าไม่ได้เทคนิคจากช่างขวัญนี่ผมคงจะงมอีกพอสมควรเลย อันนี้เข้าไปสุดแล้วก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาใส่จระบีตามจุดต่างๆนี่หนึ่ง สองนี่มีชโลมจระบีกันตามแกนที่เป็นน็อตต่างๆแล้วก็จะประกอบคืนอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบคืนครับนี่หลังจากทาระบีจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วเอายางรองนี้ใส่เข้าไปตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวที่เป็นแผ่นรองอ่าอันนี้ก็ประกอบคืนนี่ง่ายๆใส่ตรงๆไปเลยอืม อันนี้ใส่จระบีแล้วเข้าง่ายขึ้นเลยเห็นไหม นี่อ่าอันดับถัดไปเราก็จะใส่ผ้าเบรกใส่น็อตเข้ามา มันล็อกมาอยู่แล้วเราก็ใส่ตำแหน่งที่เขาออกแบบมาได้เลยนี่ครับเข้าไปหนึ่งอันอีกอันหนึ่งอันนี้ใส่ด้านนอกก่อนเราก็หมุนลงมาเอาด้านในซ้ายล็อกเข้าไปนี่ อ่านี่ ใส่สลัก นี่ครับใส่สลักไปในรูเรียบร้อยครับประกอบชุดเบรกเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปในตัวนี้เลยครับ ดันเข้าไปเหมือนเดิม ใส่น็อต ไปสองตัว แค่นั้นเอง เราก็ถือเป็นการเปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ งานไม่ยากนะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนผ้าเบรกเองถ้าซื้อของแท้ได้ก็หาซื้อของแท้ครับถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้ก็คงต้อง ใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ระวังอย่าให้นี่อาการผ้าเบรกนะบางทีเนี่ยเราใช้กันทั้งหมดเลยบางคนใช้หมดเลย ใช้จนทั้งแบบโหนี่สึกไปถึงโครงเหล็กเนี่ยแล้วโครงเหล็กมันจะไปขัดกับดิสทำให้แผ่นสึกเสียหายหลายต่อเพราะนั้นเนี่ยเกิดเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยถ้าเปลี่ยนเองได้ก็ทำเปลี่ยนเองไม่ได้ไปร้านช่างให้เขาเปลี่ยนให้นะครับสังเกตดูถ้ามันมีร่องรอยอย่างนี้แล้วแสดงว่า มันเริ่มจะตรงสัญญาณไปแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนได้แล้วนะ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ